ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงค่ะสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ที่ล่าสุดนะคะแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิก ธนภูมิกุลเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานค่ะหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีนะคะหน้าโรงแรมชื่อดังในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆนะคะแก๊งนางฟ้าไม่ว่าจะเป็นเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร นานา ไรบีนา พอลล่า เทเลอร์ เจน เจนสุดา แอน อลิชา และคริส หอวังค่ะที่ในที่สุดวันนี้นะคะก็ได้เห็นวุ้นเส้นเจอคู่ชีวิตคนที่ใช่สักที ทางด้านว่าที่เจ้าบ่าวค่ะไฮโซนิกนะคะหนุ่มหล่อแสนดีดีกรีนักเรียนนอกผู้มีนิสัยชอบเข้าวัดเข้าวาสุภาพและก็ขี้เกรงใจโปรไฟล์คนนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะเป็นหนุ่มในฝันของหลายคนแน่นอนสำหรับประวัติของไฮโซนิกนะคะก็เป็นไฮโซหนุ่มหล่อแสนดีเกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งถ้าหากนับตามอายุนะคะตนถือว่าเป็นรุ่นน้องของสาววุ้นเส้นนะคะไฮโซนิกค่ะก็มีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกเพราะเคยศึกษาที่ London School of Economics and Social Science นั่นเองค่ะรวมถึงเคยทำงานในตำแหน่ง Investment and Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชียเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ